คดีลุงพลก็ปรากฏว่าอะไรครับที่ทนายลุงพลกับลุงพลไปยื่นคำร้องต่อนายศิระเจนจาคะบอกว่าตำรวจขอออกหมายจับไม่ชอบ บรรยายคำร้องข้อเท็จจริงไม่ตรงความจริงสุดท้ายศาลเป็นไงมุกดาหารตัดสินเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าการขอออกหมายจับของตำรวจชอบการขอออกหมายจับชอบหมายจับก็ชอบด้วยกฎหมาย นะนายศิระเจนจาคะเมื่อวานนี้ก็มีมติชัดเจนครับประธานศิระกรรมาธิการกฎหมายไม่รับเรื่องไว้พิจารณาเพราะอะไรศาลตัดสินแล้วว่ามันชอบ ศิระบอกไม่เอาแล้วครับ นะครับไม่รับครับ นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งว่านะมีตำรวจไปจับ นายชัยพลหรือลุงพลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะทนายความพาไปมอบตัวที่สตช.นะครับอันนั้นก็บอกว่าไม่ชอบอีก ศิระบอกว่าอะไรโอ้อันนี้ไม่อยู่ในอำนาจครับต้องส่งไปที่กรรมาธิการปปช.ให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ไปพิจารณาดูว่ามันเข้าไหมก็คือสรุปง่ายๆ ศิระบอกว่าไงกูถอยดีกว่า นะกูโยนเผือกร้อนไปให้เสรีพิศุทธ์ไป นะเดี๋ยวก็รอนะครับพี่เสรีจะแถลงข่าวเร็วๆนี้นะครับว่าจะรับไม่รับ แต่ผมเชื่อว่านะคิดเอาเองนะผมคิดว่าพี่เสรี แกไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครหรอก นะครับ นะผมเชื่อผมว่าเดี๋ยวพี่เสรีแกก็คงแถลงแกไม่เอาหรอกเชื่อ นะเพราะแกรู้อยู่แล้วถ้ารับไปก็อาจโดนด่า และแกก็รู้อยู่แก่ใจเพราะแกเป็นผบ.ตร.มาก่อนแกก็รู้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่ใช่โรงพักไม่ใช่ที่สำหรับมอบตัวผบ.ตร.เป็นผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะพี่เสรีแก ต้องแถลงข่าวแนวนี้ นะการจับกุมเมื่อมีหมายจับตำรวจก็ต้องจับ นะทุกสิ่งทุกอย่างชอบหมดนะ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าแกน่าจะแถลงข่าวไปแล้วนะ ผมอยากจะฝากไปถึง ลุงพลและก็ทนายความลุงพลนะครับที่คุณไปแถลงข่าวไปวิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจชุดจับกุมการออกหมายจับอะไรต่างๆเนี่ยในเมื่อศาลตัดสินแล้วว่าการกระทำของตำรวจในการขอออกหมายจับชอบและก็ไม่ได้เป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยไม่ผิดฐานละเมิดหน้าศาล ศาลตัดสินแล้ว ทนายความลุงพล และนายชัยพลหรือลุงพลจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมยังไงสำนักงานตำรวจเขาเสียหาย คุณไปบอกเขาออกกระบวนการในการออกหมายจับไม่ชอบคุณบอกเขาละเมิดหน้าศาลไปร้องศาลศาลตัดสินแล้วยกคำร้องทันทีเลยคดีไม่มีมูลทนายความลุงพลและลุงพลจะรับผิดชอบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างไร จะรับผิดชอบต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนที่ไปขอออกหมายจับอย่างไร จะรับผิดชอบต่อศาลจังหวัดมุกดาหารยังไงที่ไปพูดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไปแสดงพยานหลักฐานที่มันไม่ถูกต้องจนศาลหลงเชื่อ นะฟังไปฟังมานี่เหมือนศาลโง่นะหลงเชื่อตำรวจอะไรทำนองเนี้ย มันกระทบกระเทือนกระบวนการยุติธรรมนะ เนี่ยนะ พฤติกรรมต่างๆเนี่ยของนายชัยพลกับทนายความเนี่ย ต้องรับผิดชอบต่อสังคมไหมต้องรับผิดชอบต่อศาลจังหวัดมุกดาหารไหม ต้องรับผิดชอบต่อพนักงานสอบสวนที่เขาไปขอออกหมายจับไหมต้องรับผิดชอบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา มันใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไหมทนายความลุงพลและลุงพลจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงในเมื่อสิ่งที่คุณไป แถลงข่าวไปพูดที่ใต้ถุนสภาจนนายกด่าคนที่พาเข้าไป นะก็คือตำหนินายศิระเนี่ยคนเดือดร้อนไปหมดเลยศิระก็เดือดร้อนไปด้วยนะดันไปรับเรื่องเนี่ย นะครับเดือดร้อนกันไปทั่วเนี่ย นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เดือดร้อนผบ.ตร.ก็เดือดร้อนพนักงานสอบสวนก็เดือดร้อนคนจับกุมนายชัยพลเดือดร้อนกันไปหมดเนี่ยแล้วตอนนี้มันในเมื่อศาลตัดสินแล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงจะออกมายกมือไหว้ขอโทษประชาชนไหม นะแล้วจะวิพากษ์วิจารณ์ ตำรวจต่อไปหรือไม่ คุณต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมเพราะคุณเป็นทนายความเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยแม้กระทั่งคนวิชาชีพเดียวกันอย่างผมเนี่ยแต่ผมนี่วิจารณ์เนี่ยผมในฐานะเป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมถามว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไร นะครับช่วยกันแชร์ไปนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook 6,001 YouTube 3,800 นะก็ประมาณเท่าไหร่ 10,000 คน TikTok 464 เข้าใจนะครับนี่คือสิ่งและวันนี้มีข่าวนะครับว่าตำรวจสั่งมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้อง แล้วก็จะมีการนำตัวนายชัยพลกับยูทูบเบอร์อีกกี่คนก็ไม่รู้ พาไปส่งพนักงานอัยการเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไรก็เป็นคดีบุกรุกป่านะตามกฎหมายป่าไม้และกฎหมายป่าสงวนนะ คดีอะไรเขาเรียกอะไร บุกรุกป่านะเรียกภาษาชาวบ้านบุกรุกป่าแล้วกัน นะแล้วก็ไอ้ครอบครองไม้ มาฆ่าแต่อะไรอะไรพวกนี้เห็นก็บอกว่ามี3ข้อหา5ข้อหาอะไร นี่นายชัยพลก็โดนไปอีกดอกนึง นะส่วนจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็รออัยการก็ต้องไปส่งสำนวนที่อัยการและหลังจากนั้นก็ต้องไปฟังคำสั่งว่าจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องอะไรไง นะครับแต่ตำรวจมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้องก็ดูกันต่อไปแต่คดีต่างๆที่ผมกราบเรียนมานะครับนายชัยพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญเพราะยังไม่มีคำพิพากษาของศาลแต่ตอนนี้ตำรวจเขาก็มั่นใจว่าเขามีหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิด น่าจะได้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นก็ว่ากันต่อไปว่านายชัยพลจะรอดหรือไม่ นะก็เป็นสิทธิ์ของนายชัยพลที่จะมีทนายความหลายคนเพราะนายชัยพลเป็นคนดังมี FC เยอะ นักกฎหมายหลายคนก็อยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องก็ธรรมดาครับเพราะก็ FC เยอะ ส่วน จะแพ้หรือชนะนายชัยพลก็อยู่ในพยานหลักฐานในสำนวนว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ว่ากันไปก็ดูกันต่อไปว่านายชัยพลจะรอดไหม นะส่วนทนายความของนายชัยพล ก็มีคดีเหมือนกันก็เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันก็ดูกันเห็นมีอยู่ 5-6 คดีหรือไงเขาพูดเองในรายการ ผมฟังเนี่ยรู้สึกจะเป็น ช่อง 7ไหมรายการถกไม่เถียงอะไร ก็ทั้งทนายความก็เป็นผู้ต้องหานายชัยพลก็เป็นผู้ต้องหา นะ แล้วก็ต้องเรียกบางทีก็ ทนายความผู้ต้องหาทนายความเป็นผู้ต้องหาอะไรก็ว่าไปแต่ ทั้งทนายความทั้งนายชัยพลก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่มีศาลไม่ตัดสินก็ว่ากันไปทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรม นะใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ความจริงแล้วนายชัยพลทำผิดหรือถูกอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่ศาลไม่ใช่หน้าที่ผมก็ดูกันต่อไปครับจุกรู นะจุกรูนะครับ นะตอนนี้ก็คนดูทาง YouTube ก็ 4,000 กว่า Facebook 6,200 ก็หมื่นกว่า TikTok 461 ว่ากันต่อไป เรื่องต่อไปเป็นเรื่องนายกครับ นะจริงๆการเมืองก็ไม่อยากจะพูดอยากจะเลิกพูดเลิกอะไรมานานแล้วผมนะอยากให้มันเพจเรากลางๆ บางคนก็หาว่าผมมานั่งด่านายกทุกวันอะไรไม่จริงนะครับผมรักนายกมากนะอยากให้แกพักผ่อนถ้ามีโอกาสนะก็แกน่าจะพักผ่อนนะเอาคนอื่นมาเป็นบ้างผมก็เป็นห่วงสุขภาพแกอายุก็มากแล้ว ใครๆก็ลุมวิพากษ์วิจารณ์แกเสียหายหายอะไรต่างๆก็สงสารแก อยากให้แกพักผ่อนนะผมรักนายกที่สุดในโลกเลยจุกรูอยากให้พักผ่อน นะครับเพราะท่านเป็นมา7 ปีแล้วสงสารท่านท่านฟังอยู่ต้องเข้าใจผมนะครับผมห่วงสุขภาพของท่านมาก เมื่อวานนี้6 โมงเย็นผมดูรวมการเฉพาะกิจท่านบอกมีเรื่องสำคัญผมมานั่งหน้าจอเลยปกติไม่ค่อยได้ดูทีวีเท่าไหร่ปรากฏท่านบอกว่า120 วันเราจะเปิดประเทศแล้วผมจุกรู ทำได้ดีนะครับนายกนะครับถ้าเปิดประเทศได้ดีครับจะได้ทำมาหากินผมเห็นด้วยครับแต่ แล้วถ้าเกิดมันเกิดโรคระบาดหนักเข้ามานะไวรัสมันเข้ามาเต็มประเทศท่านจะรับผิดชอบไหวไหม เพราะฉะนั้นนะครับ120 วันเนี่ยมันเป็นความท้าทายของนายกประยุทธ์นะครับว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันก็ดีครับภูเก็ตก็จะได้เป็น sandbox นะเป็นเขตพิเศษนะเขตจำกัดเป็นลักษณะนำร่อง sandbox หมายความอะไรกำหนดเป็นเขตสถานที่ควบคุมทดลองดูนะเขาเรียกว่า sandbox ทดลองดูว่าเนี่ยเอาเฉพาะเกาะภูเก็ตเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ภายในบริเวณเกาะเนี่ย เป็นการทดลองแล้วดูที่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยได้เงินได้ทองกับไอ้ไวรัสโควิด -19 จะเข้ามาเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหม ระหว่างปากท้องระหว่างเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยกับไอ้พวกไอ้ไวรัสสายพันธุ์ต่างๆจะเข้ามาเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหม เป็นความท้าทายของนายกรัฐมนตรีถ้าทำได้ต้องชื่นชมครับถ้าทำสำเร็จนะ120 วันเนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยเพราะนายกบอกว่าโอ้โหกว่าเราจะเปิดประเทศได้สิ้นปีนี่เร็วขึ้นมาเยอะแค่120 วันก็คือ4 เดือนถ้าทำได้จริงนี่สุดยอดนะคะแนนเสียงกลับมาสมัยหน้ากลับมาเลือกตั้งคะแนนถล่มทลายทำได้ไหมแล้วคุ้มกับความเสี่ยงไหมถ้าเกิดไวรัสเข้ามา เต็มบ้านเต็มเมืองนายกจะรับผิดชอบไหวไหม นะหรือจะออกมาพูดหรือจะออกมาแถลงข่าวว่าขอโทษก็แล้วกันนะ ขอโทษก็แล้วกันนะ ผมก็อยากเรื่องการขอโทษของนายกเวลาจะพูดให้มันดูแบบจริงจังหน่อย นะครับนะยกมือไหว้แล้วพูด ก็ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนแล้วก้มลงกราบหน่อยยกมือท่านก็ไม่ยกมือไม่อะไรนะแล้วก็ขอโทษกันแล้วกันนะ แล้วก็ไม่ค่อยมองหน้าอะไรเงี้ยเนี่ยท่านปรับลีลานะครับท่านจะโอ้โหเป็นรัฐบุรุษของประเทศนะครับขออนุญาตวิจารณ์นะครับไม่ต้องส่งหมายเรียกมานะครับผมมีอยู่2หมายแล้ว นะไม่ต้องเรียกผมมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่นะโดยความเคารพนะครับท่านนายกครับผมมี2หมายแล้วครับหมิ่นประมาทนะพอแล้วนะไม่ต้องมาเพิ่ม คือเวลาท่านขอโทษนะท่านมองหน้าประชาชนหน่อยแล้วทำตาเศร้าๆน้ำตาซึมๆถ้าร้องไห้ก็ดีเหมือนรัฐมนตรีอนุทิน <laughs> ผมเสียใจ อะไรต่างๆแล้วท่านดราม่าหน่อยแล้วก็ยกมือแล้วก้มผมว่าจะดีมากนะไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาอ่านอะไรนะขอโทษกันแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ฝาก ด้วยความเคารพนะครับที่ผมพูดเนี่ยผมเป็นคนเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอย่าส่งหมายเรียกมานะครับอย่าให้ลูกน้องไปแจ้งสน.นางเลิ้งนะของผมมี2คดีแล้วยังคดียังไม่จบอยู่ในศาลเนี่ยสู้อยู่เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่รอดก็ติดคุกก็ไม่เป็นไรแล้วครับออกจากคุกมาก็จัดรายการต่อจุกรู นะครับนี่ก็เรื่องของท่านนายกนะครับเนี่ยเรื่องเปิดประเทศ120วันประชาชนคิดอย่างไร ก็แสดงความคิดเห็นกันไป หลายเรื่องหลายราวนะครับวันๆอาจารย์ก็มีเวลาก็จะมาไลฟ์สด นะให้ความรู้กับประชาชนนะครับ นะฮะ นะครับก็ทาง Facebook YouTube TikTok เรามี follower ผู้ติดตามอยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะเยอะนะครับคนติดตามทนายคลายทุกข์ไม่ใช่น้อยๆนะ Facebook ก็เกือบ 900,000 TikTok ก็ 300,000 กว่า YouTube ก็เกือบ 300,000 นะคิดดูอะนะล้านกว่าคนนะ1.3 ล้าน 1.4 ล้านเยอะนะครับ FC ทนายคลายทุกข์นะไม่ใช่น้อยนะ เข้ามาแล้วก็แชร์กันไปเพราะรายการเราตรงไปตรงมา ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่มีผู้สนับสนุนรายการ แต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนรายการก็ไม่ปฏิเสธนะครับ